มันจะกี่ต้มบ่เนาะ
โอ้ โอ
โอ้
้
ปุ่มนี่พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นปลาอยู่คีรีมาศ Sukhothai พี่น้อง วันนี้พาเขามาหาจ่าหากินน้ำคลองให้เก่าพี่น้อง หลังจากเมื่อวานไปลงบัตรมาครับผม วันนี้ก็เขามาคล้องไอ้ปลากีเดือนะครับน้ำก็เริ่มลดลงแล้วพี่น้องแต่ว่าก็ยัง หลายอยู่ ครับ ข้างๆเพิ่นก็สูบ ไอ้เพิ่นดูดเขาดูดหยังไปเรียบร้อยพี่น้องนี่
ดูดข่าวหมดแล้วข้างหลังก็ดูดหมดแล้ว เราจะทำรอบสองแล้วมั้ง
ไปทำรอบสองครับพี่น้อง นี่นึกว่าสิบ่มี
กีเดือดคือเก่า
ปลากีเดือดคือเก่าพี่น้อง น้ำก็ มันยังหลายอยู่ครับมันบ่คือมาสมมาแรกๆครับต้องให้มันลดลงอีกกว่านี้ก่อน ครับเผื่อเขาก็สิย่าไล่ไปพุ่นแล้วพี่น้องมื้อนี้ ไล่ย่าไปพุ่นครับ โอ้ยฮ้อนแต่เช้าพี่น้องเลยมื้อนี้
แดด
ครับจังไดก็ฝากไว้น้ำครับพี่น้องเด้อใครสนอกสนใจยอดำพิเศษย่อขาวพิเศษกระโปรงยกย่อครับ หรือจะเป็นกองแกงอลูมิเนียมครับ พี่น้องทั้งสปป.ลาวสนใจกับทักไลน์เขามาสอบถามเลยครับพี่น้อง ครับช่วงนี้ก็โควิดหลายครับ พี่ๆก็ส่งข่าวมาบางคนว่าก็ว่า ติดโควิดบางคนก็ว่าเพิ่งหายโควิดครับพี่น้องยังไงก็ หายเร็วเด้อครับผม เดี๋ยวมายกย่องยกย่อนำกันให้เก่าครับ ระบาดแห้งครับช่วงนี้แถวในชุมชนก็หลายกันครับของผมอยู่นี่พี่น้อง โอ้ ยกขึ้นมาขาวหมด เบิ่งพี่น้องมันนี่สิมีปลาใหญ่มาตำย่อว่าปลาคอนี่แหละครับ นี่วะรอบนี้
โอ้นั่นไง ตัวบางใหญ่หนึ่ง
หนักขึ้นมากนึกว่ามันนี่ยัง
<laughs> ที่ว่าปลาใหญ่
ปลากระจกพี่น้องเอ้ย หนักตึกตึกอึ้งอึ้ง นึกว่ามันปลาใหญ่ ไปเดี๋ยวใหญ่ไปตัว
กิ่งไม้ ดึงดึงดึง
ถึงแล้วโอ้
อืม
พี่น้องเอ้ย
เอาหน้าตักบ่ เอาหน้าตักนี่นี่
ยีเดือดนางฟ้าพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่อยู่ครับ นึกว่าเป็นปลายังหนุกตึงๆอยู่ เลาะอยู่นี่น้องดูคล้องนี่แหละครับเพื่อนนี่ เพิ่นเช็ดเขารอบสองก็ อันเพิ่นสูบใส่หน้าก็สิแป๊บเดียวเท่านั้นรถพี่น้องเลย
เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนี้กัน มองไม่เห็น
ยังไม่เห็น
<laughs>
ครับข้างหลังนี่ครับข้างหลังเพิ่นสิเตรียมเช็ดหน้าอีกฝั่งนี้
ต้องมาทางนี้ เดี๋ยวเอาให้ดู
ข้างหลังนี่
เราเกี่ยวข่าวไปเลยแล้วแต่นี่เตรียมทำรอบสองได้นี่เรา
รอบสองก็ว่าใจเลยพี่น้องรอบสองนี่
เห็นแล้วว่าจะทำรอบสอง
อันน้ำเบิดก็ เขาก็บ่ได้ครับน้ำเบิด
รอฝน
อันฝนมาเร็วกว่าน้ำท่วมอีกว่านี่
วัดเอาเลยไงวัดดวง
เอ้าโอ้
นู่น เข่ายอบ่
คือมาบวน คักแท้
บ่เข่าซ้ำ
นี่เด้
โอ้ยมันบ่แม่นตัวนี้ดอก
<laughs> โอ้ บวนคักชะเนาะ
บวบอยู่มันบ่แม่นตัวนี้แหละ
เดี๋ยวจักมือกัน
เอา เกาะงาใหม่
มันจะกี่ต้มบ่เนาะ
โอ้ โอ
โอ้
้
ปุ่มนี่พี่น้อง โอ้มีตัวใหญ่ครับ ไอ้ย่นมาเห็นนะ เนี่ยฝากพี่น้อง
มีปลาขยงด้วยป่ะเนี่ย
แล้วก็แย่งหน่อยตัวหนึ่ง
<laughs>
ปลากิเดียกับตัวงามอยู่ครับผม โอ้ ลงไปลงมาเปียกแล้วพี่น้องมาเนี่ย
มันไหลลงข้างล่าง
ปลามันกระบวนอยู่พี่น้องแต่ไม่ค่อยติดนะครับมันจะเป็นยังไงบุญนี่
ปลามันไหลตามน้ำไปแล้วมั้ง ก็เขาเปิดท่อไว้อะ
มันเป็นท่อไอ้คล้องต่อไอ้ข้อไอ้คล้องใหญ่พี่น้อง ผู้ใดมองผู้ใดครับนะ
มองที่รถจอดถึง ลุงเราเปิดท่อไว้ให้น้ำมันไหลออกเข้าคลองใหญ่
ก็มีปลาเขาปลาออกนี่บัวนี่น้ำมันนี่อยู่นี่
บนนี่บนอยู่ข้างๆนี่ไหม
เปื่อนกันยก โอ้กี่ตัวพี่น้องเอ้ย มีบ่ มีบ่
อันนี้
นี่ดิ สามตัวครับรอบนี้ ปลาใส่ตัน
ขี้ตมติดหูยอหนาปึก
<laughs>
ขาวอุยุ
ไงกับมูคือเป็นปลากระจกพี่น้องเลย ตัวใหญ่ว่าเป็นปลากีเดือดเด้อ ปลากระจก
ขาวจั๊ว ขาวจั๊วบัว
ปุ่นบ่วนดีพี่น้องพุ่นนะ
บวนดีดีไหมข้างในไหม
เดี๋ยวไปกลางย่อมันสิติดบ่เท่านั้นล่ะ
วางยอหายไปหมดจริง
ไปคิดตัวอีกบ่ ตัวไปแล้วบ่
โดดไปตัวหนึ่ง
ฮะ ก็ซอยไปโดดไปบ้าง
น่าจะมั้ง
ปลากีเดือดบุนี่
เห็นตัวมันขาวๆไหม
โดดไปทั้ง
ทั้งฝั่ง
จะโดดไปออกพี่น้องโดดไปทั้งขวามือผมไหม
แต่ตัวมันไม่ค่อยโตปานใด
ตัวใหญ่เป็นไหนพี่น้อง ทำพ่อได้ทอดเนี่ยนะครับ บรรยากาศก็เริ่มดีแล้วพี่น้องมาแล้ว
อากาศขี้เมฆหลาย
บ่ฮ้อนแล้วครับบ้านนี้ บรรยากาศก็เป็นใจพี่น้องเอ้ยปลาเป็นใจว่าบ้านนี้
ขบวนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนู่นน่ะ เหมือนดีครับ
ส่วนดีเป็นบ่ติด พ่อได้พี่น้องพ่อได้กินนี่แหละครับแต่ละมื้อออกมาธรรมชาติครับว่าธรรมชาติของทา นำทายังพุ่นแล้วครับผม รอไปนี่แหละครับอันนี้
ไปจนสุดนู่นละ
หอดสุดพุ่นละ
ขบวนดิ บวนดีคัก เหลียงมาแล้วหนึ่งตัว
มันก็สิเป็นรุ่นนี้แหละพี่น้อง
ปลาไส้ตัน
รุ่น2 เซนนี่แหละครับ ติดไก่กันเห็นเนาะบ้านมา สันเอาเลยพี่น้อง
มารุดอีกปลาขยงไหม เอาโอ้เฮีย
เอ้ย ได้ขางัดบ่รอบนี้ ได้ขางัดบ่ อ๋อ ยังดีพี่น้อง ตีโตครับรอบนี้ รุ่นกำลังทอดแซ่บครับ กินเป็นโตครับกินเป็นคำตัวละคำเลยจังสิ รุ่นนี้ แดดออกอีกแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่เนี่ยแดด
อืม
มันจะปลาหน่อยนะพี่น้องเอ้ย ปลากีเดือด ปลาซิว
ปลาจระเข้
ที่ ไปพอหลายมือได้เนี่ย
ดินอย่างแรง
อ๋อ
อ้าว
ตกซ้ำ
ดินคือปลาใหญ่
สุดแล้วพี่น้องมาฮอดนี่มันไปบ่ได้แล้วครับ
ติดนี่นะ
พอได้กินแล้วพี่น้องวันนี้บ่หมาไปไหนครับผม
ปลาไม่ค่อยติดไปเลย
ปลาบ่ค่อยติดครับก็พอได้แล้วพี่น้อง ปลากีเดินเท่านี้แหละครับ พอได้ทอดนึง บ่ฮู้ว่าจะไปทางไหนคือกัน ปลามันเงียบๆแล้วครับเนี่ย
เงียบอีหลี
แต่ปลามันก็หลายดอกแต่มันออกมาแล้วมันมาดูมันจำหน้าได้หรอพวกนี้
<laughs>
<laughs> ปลามันจำหน้าได้หรอพี่น้องมันบ้วนเลย ได้ยินเสียงรถมันพากันหลบเลยนะ โอ้ไปเลย
อ๋อฟองปลา
เห็นโอ้คือจะเห็นแต่ฟองปลาพี่น้องไฟปลาละ โอ้โอ้โอ้ ดึงมัน เอารถไปซ้ำ
คิดว่าปลาโต คิดว่ามันมาเข้ายอซะ
ตึง
เห็นฟองไว้คิดว่ามาแล้ว
<laughs> ปลาแง่กับพวกคอยพอเลยพี่น้องปกติจะติดเดียวคว้างนี่ มาพอติดประตูนี่แหละครับพ่อแต่มันนี่พวกคอยพอเลยครับมันนี่3-4 ตัวปลาแง่
บางทีติดเป็นปุ้มเลยนะ
เดี๋ยวเพิ่นสูบใส่น้ำใส่หน้าก็เดี๋ยวก็รถแล้วพี่น้องบ่พอจิตเดี๋ยวก็รถเดี๋ยวเพิ่น
แต่เราจะสูบในนี้หรือสูบไปกองใหญ่ขนาดนั้น <laughs> มันมีคลองใหญ่อีก
<laughs> ข้อแง่ก็ทัดไปอ่ะพี่น้องนี่
คลองใหญ่จะติดกัน
ติดกันในต้นยูคาเลย ช่วงนี้นะครับ
ที่ตอไม้โดโดเดเดนั่นแหละ คลองใหญ่
มันกับปลาเขาปลาออกอยู่นี่นะครับ ผมมาโดดตูมได้บ่
โอ้
เหลือแต่ปลาซิวนะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ไปแล้วครับพี่น้องมันนี่ บ่หมานครับเดี๋ยวมือทำไมพี่น้อง จะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม